เราจะต่อสายไปที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแม่งานใหญ่เรื่องเงินดิจิทัล
ใช่แล้ว
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
เดี๋ยวสักครู่เลยจะได้ถามแน่นอนนะคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ช่วงนี้ถือว่าต้องตอบทุกวันนะกับเงินดิจิทัล 10,000 โดยเฉพาะตอนนี้เงินกู้ก่อน จะกู้อะไรยังไงรายละเอียดขั้นตอนกระบวนการตกอยู่ตรงไหน ไปกันที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะรัฐมนตรีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจุลพันธ์ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ
ครับขออัปเดตนิดหนึ่งเรื่องจะขออำนาจพิเศษจากรัฐสภากู้เงิน
ได้ครับ
500,000 ล้านมาแจกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ มันไปถึงไหนแล้วครับถึงขั้นยกเป็นร่างพรบแล้วหรือยังหรือยังอยู่ในช็อตของการถามความเห็นว่าถ้าจะยกร่างกฎหมายทำได้หรือทำไม่ได้
ยังครับยัง ข้อสรุปจากที่ประชุมคณะ กรรมการนโยบายวันนั้นเนี่ยนะครับบอกว่าในเรื่องของกลไกในการกู้เนี่ยเนื่องจากเป็นขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยให้ถามความเห็นกฤษฎีกาก่อนที่จะดำเนินการใดๆ
ครับ
นะครับขั้นตอนนี้เรากำลังรวบรวมรายละเอียดแล้วพอดีว่ามันมีในรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
ความเหตุผลและความจำเป็นต่างๆเพื่อให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายโดย
ครับ ครับ
ค่ะ
เฉพาะการแถลงผลทางเศรษฐกิจของสภาพัฒน์ซึ่งออกมาเมื่อวานเมื่อวันซืนเนี่ยนะครับ
ครับ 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 ครับ
ก็กำลังมาปรับเพิ่มเข้าไปอีกครับเพื่อให้มันมีความครบถ้วนในเนื้อหา
ครับ ครับ ครับ
และจึงจะได้ดำเนินการส่งให้กับทางกฤษฎีกาเพื่อดำเนินการต่อไปครับ
ครับ ครับครับเมื่อสักครู่คุณจุลพันธ์บอกว่ามติ ที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ ให้ถามก่อนดำเนินการใดๆหมายถึงให้ถามกฤษฎีกาก่อนดำเนินการใดๆในเรื่องของการที่จะยกร่างพรบ
ของการออกพระราชบัญญัติครับ
ยังไปไม่ถึงขั้นยกเป็นตัวร่างนะครับ
ของการออก ยังครับยังครับ
เพียงแค่ถามว่าถ้าจะยกร่างเป็นพรบขออำนาจพิเศษกู้เงินจะทำได้หรือไม่เอากันแค่นี้ก่อนถูกไหมฮะ
คำถามอาจจะไม่ simplify ขนาดนั้นแต่โดยกรอบก็ประมาณนั้นครับเพราะว่ากระบวนการถามกฤษฎีกาเนี่ยเป็นคำถามที่จะต้องเป็นลักษณะของyes
โอเค ครับ
กับ no นะครับคือมันมีใช่กับไม่ใช่แล้วเราก็ต้อง
ครับ ครับ
ดำเนินการถามโดยที่มีองค์ประกอบของเนื้อหาที่ต้องครบถ้วนมีการ
ครับ ครับ
บรรยายเนื้อในเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันด้วยนะครับในมุมมองของทางคณะกรรมการนโยบาย
ครับ ครับ ครับจากวันนั้นวันที่กรรมการชุดใหญ่เขาประชุมกระทั่งถึงวันนี้กลมๆก็คือสัปดาห์หนึ่งกลมๆก็แล้วกันสัปดาห์หนึ่ง เราได้สอบถามไปที่ กฤษฎีกาแล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้ทำหนังสือสอบถามไปมันไปติดอะไรครับ
ไม่ได้ติดอะไรครับหนึ่งก็คืออย่างที่ได้เรียนเป็นกระบวนการที่หนึ่งก็คือเป็นไปตามขั้นตอน วิธีการทำงานของฝ่ายราชการซึ่ง
ครับ
มีขั้นตอนอย่างเช่นเรื่องของการ ยืนยันในเรื่องมติที่ประชุมก่อนนะครับแล้วจึงจะดำเนินการในเรื่องของการปฏิบัติตามข้อสั่งการตามมติ
ครับ ครับ
นะครับ ในส่วนของเราเนี่ยเตรียมการค่อนข้างล่วงหน้าแล้วด้วยซ้ำก็คือเรื่องของการเตรียมคำถามตอนนี้เรากำลัง ยกร่างนะครับซึ่ง
ครับ
แน่นอนว่ามันยกร่างมาเสร็จแล้วล่ะแต่มันยังมีการปรับแก้โดยเฉพาะเมื่อมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของปัจจัยทางเศรษฐกิจซึ่งมีการแถลงไตรมาส
ครับ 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 ครับ
3มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับเมื่อ2วันที่แล้ว
ครับ ครับครับผมก็จะว่าที่ยังไม่ได้สอบถามไป มันติดอยู่2เรื่องเรื่องแรกก็คือขั้นตอนทางราชการประชุมกันไปแล้วมีมติกันไปแล้วต้องยืนยันมติ จึงเวียนมติจึง action ตามมติได้อันนี้ถูกต้องนะฮะนี่ก็คือโจทย์ข้อแรกก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
โจทย์ข้อที่ 2ก็คือถ้าจะถามกฤษฎีกา
ใช่ครับ
ต้องใส่รายละเอียดของโจทย์ของคำถามไปให้ครบถ้วนอย่างเช่น เศรษฐกิจมันวิกฤตจริงหรือไม่
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะนี่ก็คือ keyword
ถูกต้องครับ
เศรษฐกิจวิกฤตจริงหรือไม่กำลัง
ครับผม
ประมวลประเด็นนี้อยู่ถูกไหมฮะ
ก็ตรงประเด็นนี้มันอาจจะมีมุมมองที่ต่างกันได้ในทางเศรษฐศาสตร์นะครับ
ครับ
บางท่านออกมาอย่างพรรคฝ่ายค้านนี่ก็ออกมาบอกว่ามันไม่วิกฤตแล้วนะครับแต่ว่าทางรัฐบาลยืนยันว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยรัฐบาลเราไม่ได้มอง
ครับ
เราไม่ได้มองปีบัญชีเป็นชิ้นๆนะครับแต่เรามองถึงอนาคตที่เราจะเดินไปข้างหน้าแล้วเราวิเคราะห์แล้วเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เรายืนยันว่าเราอยู่ในทิศทางที่จะมุ่งเข้าสู่วิกฤตอย่างรุนแรงต่อไป
ครับ โอเคโอเคแต่เงื่อนไขทางกฎหมายที่สอบทานกันมาแล้วก็คือมันต้องวิกฤตเศรษฐกิจมันต้องวิกฤตมันจึงเข้าเงื่อนไขที่จะขออำนาจพิเศษกู้เงิน นี่ก็คือโจทย์ใหญ่ที่สุดนะฮะณขณะนี้ที่ยากที่สุดก็คือการเอา รายงาน ภาวะเศรษฐกิจไตรมาส 3ของสภาพัฒน์มาตีโจทย์ ถูกไหมฮะความยากอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ความยากครับ
ไม่ใช่ความยาก
ใช้คำว่าความยากคงไม่ถูก
ค่ะ
เป็นรายละเอียดที่เรามีความจำเป็นจะต้องเติมเข้าไปเพราะว่ามันมีความ up to date มันมีความทันสมัยที่สุดนะครับเป็นข้อมูลใหม่ที่สุดที่จะต้องประกอบเข้าไปเท่านั้น
ครับ ครับ ครับครับเท่าที่ได้อ่านรายงานของสภาพัฒน์เนี่ยนะครับชี้ชัดว่าการบริโภคของประชาชน
ครับ
มันเป็นบวกนะตั้ง 8% แต่ที่ GDP ในภาพรวมเศรษฐกิจมันบวกแค่ 1.5% ก็เพราะว่าการใช้จ่ายภาครัฐติดลบการลงทุนภาครัฐติดลบการส่งออกติดลบไม่ใช่การบริโภคของภาคประชาชนติดลบ
ส่งออกติดลบ
เอาเงินไปแจกเพื่อกระตุ้นการบริโภคมันเกาไม่ถูกที่คันเขาวิจารณ์กันดังนี้จะชี้แจงอย่างไรครับ
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นมุมที่มองแล้วเข้าใจ ต่างกันนะครับอาจจะมีความเข้าใจผิดผมเข้าใจว่าก็
ครับ
มีทางฝ่ายการเมืองเนี่ยออกมาพูดนะครับบอกว่าเราจะกระตุ้นการบริโภคแล้วจะเกิดประโยชน์อย่างไรจริงๆแล้วกลไกของ Digital Wallet ไม่ใช่การกระตุ้นการบริโภคนะครับแต่เป็นการเติมเงินเข้าไปเพื่อแน่นอนครับเราเห็นสภาพตอนนี้เนี่ยถามว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจล่าสุดของสภาพัฒน์ประกาศมา
ครับ
1.9 ใน 3 ไตรมาสนะครับ
ครับ
และต้องการวางเป้าไปที่ 2.5 ต้องเรียนถามคุณดนัยว่าต้องใช้ไตรมาสสุดท้ายต้องมีการเติบโตเท่าไหร่
ครับ ครับ
4 กว่านะครับ
ครับ
ค่ะ
4 กว่าในไตรมาสเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่รัฐบาล
ครับ
พยายามทำเนี่ยถ้ารัฐบาลไม่เติมในเรื่องของการท่องเที่ยวไม่เติมในเรื่องของการผลิตการจ้างงานเข้าไป
ครับ
นะครับเราไม่มีทางไปถึงแต่ตัวเลขใกล้เคียง 4 ในไตรมาสสุดท้ายได้เลย
ครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่กระตุ้นการบริโภคเพียงอย่างเดียวครับแต่เป็นการกระตุ้นการผลิตการจ้างงานด้วยนะครับเพราะเมื่อมีกลไกนี้เข้าไปเนี่ยแน่นอนว่าก่อนที่โครงการจะเริ่มเนี่ยพี่น้องประชาชนรวมถึง
ครับ ครับ
รวมถึงภาคธุรกิจเองเนี่ยก็จะเริ่มการผลิตการจ้างงานทันทีเพื่อรองรับกับเม็ดเงินที่จะลงมานะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
โอเค ครับ ครับ
ผมชี้อย่างนี้ครับว่าทำไมบอกว่าการบริโภคสูงนะครับและทำไมการผลิต ที่ผ่านมาถึงไม่ขึ้นนะครับ
ครับ
มันมีการใช้สินค้าที่อยู่ใน inventory เนี่ยออกไปในรอบปีที่ผ่านมา 7-8%
ครับ
นะครับ capacity utilization ตอนนี้ก็คือการผลิตของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่เพียงแค่ 58% เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีการบริโภคเห็นว่ามีการบริโภคเพิ่มขึ้นแต่ไม่มีการผลิตการจ้างงานในระดับที่มีความเหมาะสม
ครับ ครับครับ
นะครับ
เมื่อวานก็นั่งอ่านรายงานสภาพัฒน์กันอย่างละเอียดนะฮะความตอนหนึ่งเลขาสภาพัฒน์เป็นคนพูดเอง บอกว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ย ที่มันไม่โต ที่ผลิตกันไม่มากเนี่ยสาเหตุหลักไม่ใช่การบริโภคภายในแต่มาจากการส่งออกมันติดลบเมื่อส่งออกติดลบโรงงานภาคอุตสาหกรรม จึงไม่โตตามไปด้วย นี่คือสภาพัฒน์เขาว่ากันอย่างนั้น
ครับ
รัฐบาลไม่เห็นด้วยใช่ไหมฮะ
คือเรายังยืนยันนะครับว่าในการ พัฒนาประเทศไปข้างหน้าเนี่ยเราจะพึ่งเพียงแค่การส่งออกกับการท่องเที่ยวเพียงแค่ 2ปีกไม่ได้
ครับ ครับ
การบริโภคภายในเราจะต้องมีการกระตุ้นเพื่อให้มันเกิด
ครับ
ความสมดุลนะครับเป็น
ครับ
dual track ที่มีความจำเป็นที่ต้องทำ
ครับ ครับ ครับครับ ธงผมก็จะว่าธงของรัฐบาลต้องการที่จะกระตุ้นทั้งไตรมาส 4 ของปีนี้และรวมไปจนกระทั่งถึงช่วงปีหน้า 2567 แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือไตรมาส 4 ปีนี้ มันเหลือแค่เดือนครึ่งเท่านั้นเอง
อืม
มันเหลือแค่ครึ่งเดียวแต่คราวนี้การแจกเงิน
ถูกต้องครับ ผมเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์หรือใครก็ตามเนี่ยตอนนี้ก็คงตั้งความหวังไว้ที่ภาคการท่องเที่ยว
ครับ โอเค
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าไม่ได้นโยบายที่เราออกมาในช่วง2เดือนที่ผ่านมาในเรื่องของการ
โอเค
ปลดฟรีวีซ่าให้กับหลายประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
เราไม่มีทางที่จะขยายการเติบโตทางเศรษฐกิจให้ไปถึงจุดที่ต้องการได้
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะครับ
แต่
ในขณะเดียวกันการประเมินในเรื่องของ GDP growth ในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ปีนี้เนี่ยเริ่มจาก 3.8 3.6 3 3 มา
ครับ
2.8 นี่เหลือ 2.5 ละนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าถึงปลายปีจะพลาดเป้าอีกหรือไม่
ครับ ครับ
นะครับเพราะพลาดเป้ามาทุกครั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรายังยืนยันถึงความจำเป็นครับในการที่จะต้องมีการ
ครับ ครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่อย่างนี้ครับ
ครับครับ เราจะแจกเงินกลางปีหน้าดังนั้นไอ้เรื่องจะแจกเงินไม่มีผลกับไตรมาส 4 ปีนี้นะคุณจุลพันธ์ไม่เกี่ยว
ไม่มีครับไม่มี
และครึ่งแรกของปีหน้าก็ไม่เกี่ยวด้วยเพราะจะแจกเงินกลางปีหน้าถ้าจะไปมีผลจริงๆก็คือครึ่งหลังของปีหน้าถูกไหมฮะ
คุณดนัยต้องมองอย่างนี้ครับว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่น่าเป็นห่วงนะครับ
ครับ
เพราะว่าปีหน้าเนี่ยหนึ่งก็คือหลังจากพ้นจาก
ค่ะ
seasonal ของการท่องเที่ยวไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่สามารถกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวได้เพิ่มเติมในช่วง ไตรมาส 2เนี่ย
ครับ
นะครับ
อืม
ประกอบกับงบประมาณแผ่นดินที่มัน
อืม อืม
ล่าช้า
อืมอืม
นะครับงบประมาณปี 67เนี่ยจะผ่านสภาน่าจะวันที่
อืม ครับ ครับ
17 เมษายน
ครับ
กว่าจะประกาศใช้พฤษภาดีไม่ดีมิถุนากว่าจะมีการลงทุนเข้าต้องผ่านการจัดซื้อจัดจ้างอีก
ครับ ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านทางการลงทุนของรัฐเนี่ยนะครับ จะมีปัญหาในการที่จะล่าช้าอย่างมากเกินครึ่งปี
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงต้นปีนี้ก็มีความจำเป็นครับที่เรา
ครับ
ต้องหากลไกใดๆมาประคองเพื่อที่จะยกระดับเศรษฐกิจให้มันอยู่ในระดับที่มีความเหมาะสม
ครับ ครับ ครับครับคำถามสุดท้ายครับคำถามสุดท้ายกลับไปที่ประเด็นตั้งต้นนะครับถ้า
ค่ะ
เรื่องจะกู้เงินไม่ผ่านกฤษฎีกา รัฐบาลจะทำอย่างไร
อืม
ไม่สำหรับผมเนี่ยนะครับผมไม่ได้ตอบแทนคนอื่นนะครับอันนี้ผมตอบสำหรับตัวผมเอง
ครับ
ค่ะ
นะครับเนื่องจากผมได้รับมอบหมายให้มาทำงานในด้าน
ครับ
เรื่องของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะครับผมเนี่ยคือคุณดนัยถามว่ามีแผน2แผน3หรือไม่ใช่ไหมครับประมาณนี้
ครับ
ค่ะ
ผมเรียนเลยสำหรับผมเนี่ยผมไม่มีนะครับเพราะว่าผมมีหน้าที่เดินหน้าตามกรอบที่คณะกรรมการนโยบายได้ให้ไว้และทำให้สำเร็จ
ครับ
และเรามีความเชื่อมั่นครับว่ากลไกที่เราทำเนี่ยนะครับมันสามารถ ตอบคำถามสังคมหรือส่วนงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกฤษฎีกาหรือใครก็ตามถึงความจำเป็นในการที่จะต้องเดินหน้าในเรื่องของการออกพรบการกู้แล้วก็เดินหน้าออกการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ตครับ
ค่ะ ค่ะหมายถึงว่าถ้ากฤษฎีกาไม่เห็นด้วยหรือไม่ผ่านให้เราก็ยังจะต้องเดินต่อใน step ที่เราทำได้หรือช่องทางที่เราทำได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ยังต้องเดินหน้าต่อ
ยังเหลือช่องทางอะไรครับถ้าไม่ออกกฎหมายให้อำนาจพิเศษ
ค่ะ
ขออนุญาตยังไม่ตอบดีกว่าครับ
โอเคได้ได้ได้
ไม่เกิดประโยชน์ที่จะตอบตอนนี้ครับ
ค่ะ
ได้ได้ครับได้ครับกราบขอบพระคุณ
รับทราบ
ครับผม
มากครับคุณจุลพันธ์
ขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีคะ
ขอบพระคุณครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ชัดเจนแล้วนะครับเรื่องยังไปไม่ถึงกฤษฎีกาดังนั้นอย่าจัดทัวร์ไปลงที่กฤษฎีกา
ท่านเลขาบอกรับไม่ไหวแล้ว
กฤษฎีกาไม่เกี่ยว
ที่จอดรถเต็มอย่าไป
และว่ากันที่จริงยังไม่ถึงขั้นยกเป็นตัวร่างพรบ
แค่จะตั้งคำถาม
มติกรรมการดิจิทัลเพียงแค่ถามไปเพียงว่า
ทำได้ไม่ได้
ถ้าจะกู้เงินมาใช้ในกรณีอย่างนี้ทำได้ไหม
ใช่
ถ้าทำได้จึงไปสู่ขั้นตอนการยกร่าง
ใช่ตอนนี้กำลังรวบรวมคำถามกำลังเกลาคำถามก่อนส่งกฤษฎีกาเขาบอกมันต้องส่งละเอียดไงนี่ยังไม่ได้ส่งไปเลย
แต่คราวนี้ทำไมจึงช้าหนึ่งติด ขั้นตอนของทางราชการมีมติไปแล้วยังต้องมีการรับรองมติเสียก่อนจึงจะเวียนมติให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไป
ค่ะ
action ได้อย่างที่สองซึ่งสำคัญที่สุดก็คือ
อ๋อมันมี step ตรงนี้
ในการที่จะถาม ไปที่กฤษฎีกาจะต้องมีอะไรแนบไปด้วยอะไรที่แนบไปด้วยนั้นก็คือ
วิกฤตไม่วิกฤต
ข้อมูลที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจมันวิกฤตจริงๆนะ
วิกฤต ใช่มันก็ต้องมีการอธิบายข้อมูลตัวเลขข้อมูลต่างๆต้อง support ให้เห็นน่ะ
เมื่อถึงประเด็นที่ถกเถียงกันว่า มันวิกฤตจริงหรือไม่และไอ้ที่เศรษฐกิจไตรมาสที่3มันโตแค่ 1.5% อะไรคือปัจจัยหลักอะไรคือสาเหตุรองถ้าจะแก้จะแก้ที่รองหรือจะแก้ที่หลัก
ค่ะ นั่นแหละ
แล้วแต่
อ่ะรอก่อนโปรดใจเย็นอย่าไป กดดันท่านเลขากฤษฎีกาค่ะเรื่องยังไม่มาค่ะ
ไม่เกี่ยวกฤษฎีกาไม่เกี่ยว